นี่เธอคงโง่จริงๆ ไม่ได้แกล้งโง่เนาะ ทำไมมีแต่กาแฟ น้ำเปล่าไม่มีเหรอ
มีค่ะ แต่คุณสั่งแค่กาแฟนี่คะ
ก็ไม่คิดว่าจะซื่อบื้อขนาดนี้ไง ฉันมากี่ครั้งก็สั่งแค่กาแฟ เขาก็มาครบเซ็ต ฉันมาทำงานที่นี่เมื่อไหร่ แกคนแรกเลยที่จะโดนฉันตัดเงินเดือน
พอแล้วปัด
สงสารมันเหรอ ไม่ต้องไปสงสารมันหรอก ทำงานใช้แต่แรง ทำตัวให้มันคล่องแคล่วว่องไวหน่อย
อยู่ไหนอะ
นี่ เห็นคุณฟ้าไหม
อ๋อ ไม่เห็นค่ะ
เดี๋ยว ไม่เห็นแล้วต้องทำยังไง
ก็ไม่ต้องทำยังไงนี่คะ
โง่ ไม่เห็นก็ตามคุณฟ้ามาให้ฉันสิ
อ๋อ ได้ค่ะ แล้วจะให้แจ้งคุณฟ้าว่าใครมาตามหาเหรอคะ
อ๋อ ให้บอกว่าเพื่อนเลิฟมาหา
อ๋อ ได้ค่ะ
เดี๋ยว ฉันยังสั่งไม่เสร็จ นี่เธอเป็นแม่บ้านคนใหม่ใช่ไหม ถึงไม่รู้จักฉันเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
ถึงว่าแกรู้ไว้นะ ว่าฉันเป็นแขก วี ไอ พี ของคุณฟ้า แล้วฉันก็จะมาเป็นหัวหน้าของหล่อนในอนาคตด้วย ไปเอากาแฟมาแก้วหนึ่ง กาแฟช้อนครึ่ง น้ำตาลครึ่งช้อน จำได้ไหม
กาแฟช้อนครึ่ง น้ำตาลครึ่งช้อน จำได้ค่ะ
แล้วเอาไปเสิร์ฟฉันในห้องรับรองนะ
ค่ะ
นี่เธอคงโง่จริงๆ ไม่ได้แกล้งโง่เนาะ ทำไมมีแต่กาแฟ น้ำเปล่าไม่มีเหรอ
มีค่ะ แต่คุณสั่งแค่กาแฟนี่คะ
ก็ไม่คิดว่าจะซื่อบื้อขนาดนี้ไง ฉันมากี่ครั้งก็สั่งแค่กาแฟ เขาก็มาครบเซ็ต ไม่ต้องให้สั่งละเอียดขนาดนี้
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวดิฉันไปเอามาให้ค่ะ
ทำไมแม่บ้านที่นี่ช้าขนาดนี้เนี่ย นี่แม่บ้าน
คะ
ไปเอาข้าวต้มร้อนๆมาให้ฉันสักถ้วยสิ
เออ คุณจะทานเหรอคะ
ก็ใช่สิ ทำไม
ก็อาหารเช้าแบบนี้ปกติจะมีแค่ท่านประธานคนเดียวนะคะที่ทาน พนักงานคนอื่นจะไม่ได้ทานค่ะ
แต่ทุกครั้งที่ฉันมา ฉันก็สั่งแบบนี้ ไม่เห็นมีใครมีปัญหากับฉันเลย แล้วอีกอย่างฉันก็ไม่ใช่พนักงาน ฉันเป็นแขก วี ไอ พี ของฝ่ายบุคคลที่นี่ และฉันก็จะมาเป็นผู้ช่วยของหัวหน้าฝ่ายบุคคลด้วย แค่นี้พอจะสั่งใครได้ไหม
ได้สิคะ เป็นถึงแขก VIP ของหัวหน้าฝ่ายบุคคลซะขนาดนั้น
ยังจะต่อปากต่อคำอีก เดี๋ยวฉันจะสั่งให้คุณฟ้าหักเงินเดือนแก
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวดิฉันรีบไปเอาข้าวต้มมาให้นะคะ นี่ค่ะ
ฉันเปลี่ยนใจแล้ว กินตรงนี้มันอึดอัดอ่ะ เดี๋ยวฉันไปกินข้างนอกโล่งๆดีกว่า ตามฉันมา
ค่ะ
เร็วๆสิ
ปัด ขอโทษนะที่ให้รอนานอะ พอดีว่าวันนี้มีประชุมด่วนแทนท่านประธานอะ
ไม่เป็นไร ฉันก็กินนู่นกินนี่รออ่ะ
แหม เดี๋ยวนี้แม่บ้านรู้งาน เอาข้าวต้มมาเสิร์ฟโดยที่ฉันไม่ต้องบอกด้วย
แหม นี่ใคร ก็แขก VIP ของหัวหน้าฝ่ายบุคคลไงล่ะ ชี้เป็นชี้ตายพนักงานได้ทุกคน อ๋อ แต่มีแม่บ้านอีกคนทำงานช้ามาก ฉันสั่งน้ำมาตั้งนานแล้ว ยังไม่เห็นมาเลย
หรอ แม่บ้านคนไหนอะเดี๋ยวฉันจะได้ตามไม่ถูก
ก็คนที่ผมสั้นๆสูงๆ เห็นบอกว่ามาทำงานใหม่ด้วย
ผมสั้นๆสูงๆหรอ
ใช่
นี่เตย
คะ
ไปเอาน้ำมาให้เพื่อนฉันหน่อยสิ
อ๋อ ได้ค่ะ
ไม่ต้องเตย ฉันเตรียมมาให้ละ
ช้าเป็นเต่าเลย สั่งไปทั้งชาตินึงเพิ่งจะโผล่หัวออกมา ฉันมาทำงานที่นี่เมื่อไหร่ แกคนแรกเลยที่จะโดนฉันตัดเงินเดือน
พอแล้วปัด
สงสารมันเหรอ ไม่ต้องไปสงสารมันหรอก ทำงานใช้แต่แรง ทำตัวให้มันคล่องแคล่วว่องไวหน่อย
เธอสงสารตัวเองดีกว่ามั้งปัด ฉันว่า เธอไม่น่าจะได้เริ่มงานแล้วแหละ
เอ้า ทำไมอ่ะ ไหนเธอบอกว่าจะเอาใครเข้ามาทำงานที่นี่ก็ได้ไง
หืมสมน้ำหน้า สั่งดีนัก
นี่แกสมน้ำหน้าฉันเหรอ หืม
ปัดยา
ฝากไว้ก่อน
คุณฟ้า นี่คุณจะให้คนมารยาททรามแบบนี้มาทำงานในฝ่ายบุคคลได้ยังไง ถ้าพนักงานฝ่ายบุคคลแย่ขนาดนี้ แล้วจะไปคัดสรรพนักงานดีๆ เข้ามาทำงานในบริษัทฉันได้ยังไง
เออ เออ ดิฉันขอโทษนะคะ ท่านประธาน
ท่านประธาน ทำไมท่านประธานแต่งตัวแบบนี้อะฟ้า
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า เฮ้ย เอ้ย โทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยไปลืมโทรศัพท์ไว้ที่ไหนเนี่ย
จะมีโอกาส
โอ้ยเดี๋ยวฉันต้องเสียตังค์ซื้อใหม่ โอ๊ย โอ๊ย ขอโทษค่ะท่าน หนู หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ โอ๊ย
เสื้อเลอะหมดเลย
โอ๊ยหนูขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยทำไมฉันซุ่มซ่ามแบบนี้เนี่ย เสื้อคุณท่านเลอะหมดเลยอะ
เดี๋ยวฉันต้องมีประชุมเช้านี้ด้วยสิ
เอองั้นเอาอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหนูเอาไปซักแห้งให้ค่ะ พอดีว่าหนูมีเสื้ออีกตัวหนึ่งค่ะ คุณท่านพอจะใส่ชั่วคราวได้ไหมคะ
เอาไงดีอ่ะ เสื้อก็เลอะซะด้วยสิ อืมอืมก็ได้
เดี๋ยวหนูรีบไปเอาเสื้อสำรองมาให้เปลี่ยนนะคะท่าน
อืม ไปเถอะ
เออเพื่อนดิฉันวู่วามไปหน่อยนะคะ ต่อไปนี้ดิฉันจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ ขอโทษท่านสิปัด
ขอโทษนะคะท่าน ดิฉันแค่โมโหหิวไปหน่อยอะค่ะ จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกนะคะ
แน่นอน มันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก เพราะฉันเนี่ยจะไม่ยอมให้เธอเข้ามาวุ่นวายที่บริษัทของฉันอีก ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น คุณฟ้า สิ้นปีนี้ ฉันจะหักโบนัสคุณครึ่งหนึ่ง
หักเรื่องอะไรคะ ดิฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ
โทษฐานที่ใช้เส้นสาย จะให้เพื่อนเขามาทำงานที่นี่ไง ไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับบริษัท
คุณโมคะ ดิฉันขอโทษนะคะ ต่อไปนี้ดิฉันจะไม่รับใครเข้ามาโดยพลการแล้วค่ะ
ไม่ทันแล้วล่ะคุณฟ้า อ้อ ข้าวต้มที่เธอเรียกร้องอ่ะ กินซะนะ เพราะยังไง ฉันก็ต้องให้แม่บ้านไปเทให้หมากินอยู่ดี
เทให้มาเหรอคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ถ้าคุณท่านอยากให้ทำแบบไหน เดี๋ยวหนูจัดให้หมดเลยค่ะ
เฮ้ย ยีปัด แกหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ฉันอีกแล้วนะ ยีเพื่อนแห่งซวย
เอ้า ก็ฉันไม่รู้นี่ว่าใครเป็นใครอะ
อี แกนี่นะ
แล้วแบบนี้แสดงว่าฉันไม่ได้งานที่นี่ใช่ไหม
อีตัวใครตัวมันก็แล้วกัน ตัวฉันเองยังเอาไม่รอดเลย สิ้นปีนี้ฉันจะหาเงินที่ไหนไปดาวน์รถดาวน์บ้านล่ะ โบนัสโดนหักตั้งครึ่งหนึ่ง
แกยังมีงานทำแต่ฉันตกงานเนี่ย แกช่วยฉันก่อนสิ
ขอโทษนะคะ ข้าวต้มนี่ยังกินอยู่ไหมคะ ถ้าไม่กินแล้วจะได้เอาไปให้หมานะคะ ขอโทษนะคะ นี่แหละนะที่เขาว่าความสวยอยู่ไม่นาน แต่ตำนานอยู่ตลอดไป
หืม
อุ้ยปัด เฮ้ย แกนี่มันเพื่อนแห่งซวยจริงๆเลย
ก็ฉันจะไปรู้เหรอ มันด่าฉันอะ
พอนี่แหละ หาแต่เรื่องอะไรไหมฉันก็ไม่รู้เนี่ย